อ้าววันนี้เราจะมาเปิดกล่องเจ้ารถคันนี้ครับเป็นรถ ตักดินแล้วก็มีเจ้าลูกสุนัขพอพิโท นั่งอยู่ข้างหลัง ออกมายากเหลือเกินครับ ต้องติดอะไรทุกอย่างแน่ๆเลย นี่มาแล้วครับใส่ฐานเข้าไปอย่างนี้ เราทำการปิดฝา นี่ครับ โอ้โห นี่ครับ น่ารักมาก ตัวต่อไปครับ นี่ครับ zeebra มาลาย คิงคองดราก้อน มังกร มังกรมีปีกใส่ปีกไป โอเคครับมาเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย